สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องนุจรี Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนถ้าเกิดว่ามันสะท้อนแสงก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็นุจรีก็หน้าสดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราได้ทำการมาอยู่ที่ทุ่งนานะคะ เพราะว่าเราได้ติดตามพี่เอมาเกี่ยวข้าวอีกแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนุชจะถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันบรรยากาศดีมากๆนะคะ ทุกคนโอเค เดี๋ยวนุชจะไปถ่ายภาพทุ่ง โอเคค่ะ ทุกคนค่ะนี่ก็จะเป็นทุ่งนานะคะเนี่ยข้าวที่เหลืองๆเนี่ยก็คือเราจะทำการเกี่ยวนะคะ ทุกคนก็คือพี่เอ๋เขาขับรถเกี่ยวข้าวนะคะ ก็นี่ เป็นบรรยากาศนะคะ แล้วก็เป็นทุ่งนาข้าวแล้วก็มีเป็นป่ายางล้อมรอบนะคะ ทุกคนแต่ณตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะคะ ซึ่งเรามาแต่เช้าแล้วแต่เราไม่สามารถเกี่ยวข้าวได้นะคะ เนื่องจาก แตนทุกคนเห็นนู่นไหมคะ รถเกี่ยวข้าวนะคะ จมไปในโคลนค่ะ เนื่องจากว่า ทุ่งนามันเหมือนกับเป็นน้ำขังแล้วมันเป็นโคลนนะคะ ทุกคนค่ะ เอียงนอนแอ้งแม้งอย่างนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะ ยังไงอะเอาขึ้นมาได้นะคะ ทุกคนต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่รถเกี่ยวข้าวจมลงไปในดินแบบนี้เนาะเพราะว่าเมื่อวานก็จมเหมือนกันนะคะ ทุกคนเราต้องทำการใช้รถแมคโครมาดึงขึ้นนะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็มาเกี่ยวอีกที่หนึ่งก็ติดอีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ เขาก็ได้พากันพักรับประทานอาหารก่อนนะคะ ทุกคนเนื่องจากว่าลุยแต่เช้าแล้วเพื่อที่จะ มาดึงรถเกี่ยวข้าวขึ้นจากโคลนนะคะ เพื่อจะทำการ เกี่ยวตรงนี้ที่ทุกคนเห็นนี่ข้าวเหลืองๆเนี่ยเกี่ยวให้เสร็จนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศให้ดู โอเคค่ะ เราก็ได้มาทำการติดตามนะคะ เป็นเด็กรถเกี่ยวข้าว1วันนะคะ ทุกๆคนค่ะก็ขออนุญาตปิดร้านนะคะ ไม่ได้เปิดเนาะก็ไหนๆวันนี้นะคะ นุชก็ได้ทำการเปิดกล้องมาถ่ายคลิปให้กับทุกๆคนดูแล้วเนาะก็อยากจะมาขอชี้แจงเลยนะคะสำหรับหลายคนเนาะหลายคนที่สงสัยว่าร้านเปิดมาแล้วทำไมถึง แบบปิดปิดเปิดเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่าปกติทุกคนคะนุชก็จะเปิดร้านไว้นะ แต่บางครั้งถ้าเกิดว่ามีน้องๆหรือว่าคนไหนที่มาซื้อร้านน้ำร้านนุชแล้วไม่เจอนุชอะสามารถตะโกนเรียกได้เลยนะคะ เพราะว่านุชก็สิงสถิตวนเวียนอยู่รอบบ้านนั้นแหละค่ะก็คือทำนู่นทำนี่กอกกอกแกะแกะเก็บนู่นเก็บนี่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้นั่งอยู่หน้าร้านตลอดเวลานะ หลายคนแบบว่าไม่เห็นนั่งเลยไม่มีแม่ค้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขายหรือเปล่าก็ช่วงนี้ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์ลูกค้าของนุชถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 100%นะคะ ก็ ช่วงนี้ตกลงมามากเลยเหมือนตัวหุ้นนะตกฮวบลงมาเลยเนาะก็ลูกค้าเราหายไปเยอะมากโดยเฉพาะเป็นน้องๆหนูๆเด็กๆทั้งหลายนะคะ ก็ช่วงนี้หายเงียบไม่ค่อยเห็นมาที่ร้านพี่นุชเลยนะคะ ก็ อยากจะมาชี้แจงแหละหรือก็ตอนนี้ที่ร้านพี่นุชมีน้ำแก้วละ10 บาทแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ป้ายด้านหน้าอาจจะยังไม่เปลี่ยนยังไง ก็จะอาจจะขอชี้แจงทางคลิปก่อนเลยนะ ก็ถ้าน้องๆนะคะ คนไหนที่เข้ามาดูในคลิปนี้แล้วเนาะน้องๆในบ้านปักหมูเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ชี้แจงผ่านทางคลิปเลยแล้วกันนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะเราปรับน้ำนะคะ มีแก้วละ10 บาทเนาะ ก็จะมี2ราคานะคะ คือ10 บาท 20 บาท เย็นปั่นราคาเดียวหมดนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนจะขายแก้วละ20นะคะ ปั่น25 บาท แต่เราก็ ต้องปรับไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีขายกันอาจจะราคาอาจจะแพงเกินไปอย่างนี้เนาะ นุชก็เลยทำการได้ปรับลงนะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ขนมปังที่ร้านเนาะก็จะเหลือมาเป็นแผ่นละ 5 บาทนะคะ ก็จะมีแค่เนยนมกับเนยน้ำตาลนะคะ จะไม่มีเนยสตรอเบอรี่กับเนยช็อกโกแลตแล้วเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ขายแผ่นละ 5 บาทแล้วเอาสตรอเบอรี่กับช็อกมา คือราคามัน up กว่ากันนะคะ เราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะ กลายเป็นเหมือนเราขาดทุนนะคะ ก็ คนละครึ่งทางละกันนะคะน้องๆเนาะก็ พี่อาจจะแบบหลายคนอาจจะพูดมาว่าขนมปังแผ่นละ10 บาท แพงไปอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้พี่นุชปรับลดราคามาแล้วนะคะ เหลือแผ่นละ5 บาทเนาะก็ถ้าคลิปเนี้ยน้องคนไหนได้ดูอย่างน้องบูมหรือว่าน้องกิฟได้ดูก็ขอขอบคุณเนาะน้องบูมกับน้องกิฟนะคะ ที่แวะเวียนมาซื้อขนมซื้อน้ำร้านพี่นุชตลอดเลยเนาะก็เป็นเด็กที่น่ารักอะ่ะ แวะผ่านมาตลอดนะคะ ก็น้องๆคนไหนที่คิดว่าร้านพี่นุชแบบ แพงเกินไปหรือว่าอยากให้ปรับอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะต้องปรับปรุงร้านใหม่นะคะ เพราะว่ามันใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วด้วยเนาะเครื่องดื่มน้ำปั่นอาจจะขายไม่ค่อยได้ เพราะว่าอุณหภูมิที่เนี่ยมันหนาวมันหนาวแบบหนาวจริงจังมากเลยนะคะ ทุกคนก็อาจจะแบบหาอย่างอื่นมาขายเพิ่มเติมนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้องแบบปรับปรุงร้านแล้วก็เปลี่ยนร้านอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะก็ต้องรอพี่เอนะคะ ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวเยอะด้วย ก็เลย ตัดสินใจอะมาช่วยพี่เอ นี่เกี่ยวข้าวให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปปรับปรุงร้านนะคะ คิดว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยน่าจะเปิดถ้าคลิปนี้ตัดเสร็จก่อนวันเสาร์นี้นะก็คือวันเสาร์นี้พี่นุชน่าจะเปิดขายนะคะ แต่ถ้าตัดเสร็จหลังก็คือแบบ ยังไงถ้าเกิดว่ามีวันไหนที่มีตามพี่เอ๋มาช่วยเกี่ยวข้าวก็เดี๋ยวจะติดป้ายหน้าร้านบอกไว้ล่วงหน้าแล้วก็จะแจ้งผ่านทาง Facebook เนาะว่าวันนี้ร้านจะปิดอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับแบบลูกค้าประจำนะคะ อย่างครูดวงอย่าง หลายๆ คนที่เป็นลูกค้าประจำของร้านนุชเนาะก็จะได้รู้ว่าอ๋อวันนี้ปิดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่ต้องรอนะคะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับหลายๆ คนเนาะ ทำไมมือมันสั่นๆ เพราะว่าใช้ iPad ถ่ายทุกคน มันดำเนิน โอเคค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่พี่นุชอยากจะมาขอชี้แจงและอยากจะขอพูดในคลิปนี้เลยนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะที่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงหรือว่าตัดคลิปลง เพราะว่าตัวโทรศัพท์ที่นุชถ่ายคลิปอ่ะมันพังนะคะ ทุกคนก็กำลังซ่อมอยู่เนาะแล้วก็และสำหรับน้องๆหลายๆคนที่เคยขอว่าให้ทำคลิปแข่งกินมาม่าเผ็ดอ่ะพี่นุชไม่ได้ลืมนะคะ ก็จะเร่งรีบทำให้เนาะเพราะว่าแต่ต้องรอให้โทรศัพท์พี่นุชซ่อมเสร็จก่อนนะคะ เพราะว่ามันไม่มีโทรศัพท์ถ่ายมันตั้งกล้องถ่ายไม่ได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่นุชเอา iPad ไปถ่ายอย่างเงี้ยมันไม่มีตัวตั้งกล้องมันจะถ่ายลำบากมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้โทรศัพท์พี่นุชเสร็จเนาะแล้วเดี๋ยวพี่นุชก็จะชวนมาถ่ายคลิปแข่งกินมาม่าเผ็ดกันนะคะ พี่นุชไม่ได้ลืมนะอย่าเพิ่งคิดว่าเอ้ยขอไปแล้วไม่เห็นทำให้เลยเลิกติดตามพี่นุชพี่นุชชี้แจงในคลิปนี้นะคะ ว่าไม่ได้ลืมนะคะ ก็น้องๆบ้านปากหมูเนาะใครที่เรียกร้องมาก็เดี๋ยวจะทำให้แต่ว่าให้เวลาพี่นุชนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่นุชก็ไม่ได้คิดว่าโทรศัพท์มันอุบัติเหตุมันจะพังนะณตอนนั้นเลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวพี่นุชจะรีบทำให้เนาะรีบซ่อมรีบเขาเรียกว่าอะไรอะเร่งช่างอะให้ซ่อมให้เสร็จนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มาถ่ายคลิปกันให้มันเสร็จๆนะคะ ทุกคนก็คลิปเนี้ยก็เลยอยากจะมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าพี่นุชคิดนะพี่นุชคนคิดมากนะ คิดว่าเฮ้ยน้องๆหายไปไหนกันหมด หรือว่าจะโกรธที่เราไม่ทำคลิปกินมาม่าเผ็ดให้หรือเปล่า ไม่ปั่นจักรยานผ่านหน้าร้านพี่นุชเลยไม่แวะมาเลย น้องๆขาประจำก็ไม่เห็นแวะมาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าร้านพี่นุชทำไม่อร่อยแล้วหรออะไรอย่างนี้เนาะก็ฝากคอมเมนต์นะคะน้องๆค่ะอยากให้พี่นุชปรับปรุงร้านหรือว่าปรับราคาอะไรยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่นุชจะเอามาปรับมาลดมาอะไรให้อย่างนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็เปิดมาพูดคุยเท่านี้แหละค่ะทุกๆคนค่ะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานเนาะก็เลยวันนี้ว่างเนี่ย ระหว่างรอรถเกี่ยวข้าวเขาจมดินอยู่ก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเปิดกล้องคุยทักทายหน่อยชี้แจงเหตุผลหลายๆเรื่องสักหน่อยที่มันค้างคานะคะ ก็ได้พูดไปแล้วเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรที่อยากจะแนะนำหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นุจรีด้วยนะคะสานฝันให้นุจรีทำกฎของ YouTube ให้ผ่านนะคะ ทุกคนแล้วก็เมื่อโทรศัพท์เสร็จก็จะทำคลิปลงให้มากกว่าเดิมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย